Ford Everest คันนี้เป็นรถป้ายแดงที่ไม่รู้ป้ายแดงมานานหรือยังแต่ ตอนนี้ไม่น่าจะเกินเดือนกันแล้วเพราะว่ากฎหมายเข้มงวดแต่ว่าเลิกคุยเรื่องป้ายแดงครับมาคุยเรื่องสภาพสีผิว รถคันนี้เป็นรถสีดำที่ที่เป็นรถใหม่แต่รถใหม่ในที่นี้คือดูสภาพสีผิวมันขุ่น เห็นไหม มันขุ่นมันไม่เงา นี่ครับนี่รถป้ายแดง ของลูกค้านะครับมันขุ่น อย่างเงี้ย อ่ะดูครับแล้วไปดูชิ้นงานข้างๆครับ ชิ้นงานข้างๆก็ขุ่นเหมือนกัน นะ มันตอกย้ำไปถึงเรื่องอะไรเรื่องที่หลายคนถามว่ารถป้ายแดงจำเป็นต้องทำเคลือบแก้วไหมไม่ทำได้ไหมไม่ทำก็ได้ครับนะไม่ทำก็ได้ก็ขับรถอย่างนั้นแหละมันไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำนะครับการทำเคลือบแก้วการทำเคลือบเซรามิกทำ ขัดปรับสภาพเต็มระบบหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้ผิวรถเราเนี่ยสวยก่อนอันดับแรกแล้วค่อยไปว่ากันเรื่องงานเคลือบหลายคนให้ความสนใจกับเรื่องของ น้ำยาที่เคลือบนะหลายคนให้ความสนใจกับเรื่องของคุณภาพของของที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆนะผมย้ำไปเสมอว่าหลักๆอ่ะมันขึ้นอยู่ขั้นตอนการเตรียมผิวก่อนเคลือบนะครับไม่ว่าจะใช้น้ำยาอะไรขัดก็ช่างยี่ห้อไหนก็ช่างถ้าเตรียมผิวดีจะใช้น้ำยาขวดละกี่แสนถ้ามันไม่ดีก็คือไม่ดีแต่ถ้าเตรียมดีก็คือจบที่นี่ใช้น้ำยาขัดปรับสภาพของ สาม เอ็ม นะครับนะน้ำยาเคลือบเซรามิกกราฟีนของเราเองผมนำเข้าเองดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากขัดปรับสภาพไปแล้วลงน้ำยาเคลือบไปแล้วสภาพผิวรถเขาจะเปลี่ยนไหมแล้วมันจะสวยขึ้นไหมคันนี้เป็นป้ายแดงมาดูรอบๆคันเดี๋ยวเราวิเคราะห์ไปด้วยกันเลยครับกระจกเนี่ยเอาแวบเลย เห็นปะมันขุ่นมันไม่ได้เป็นผิวส้มอย่างเดียวคือมันขุ่นด้วยนะ เอาเป็นว่ารถคันนี้ผิวขุ่นมากเดี๋ยวขัดปรับสภาพแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนแล้วเดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จ ไป